สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคน ทุกคนจ๋าวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูรายการปากต่อปากกับพี่ซานิแล้วก็พี่ MewSuppasit จ้า ปรบมือ ปรบมือ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก่อนถ่ายทำรายการประมาณวันสองวันสามวันนั่นแหละ ทางรายการเนี่ยได้มีการประกาศให้เหล่าแฟนคลับทั้งหมดเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปร่วมถ่ายทำรายการด้วยโห ต้องบอกว่าใจดีมากๆเลย แล้วก็จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะตื่นเต้น เพราะว่า ก่อนหน้านี้การถ่ายทำรายการโดยที่มีแฟนคลับเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไอโควิดนี่แหละมันเริ่มเข้ามาทำให้เราแบบว่า เอ้ย เวลาเขาถ่ายทำรายการกันอะไรก็ตามแต่หรือว่าการไลฟ์เนี่ยก็จะไม่ได้มีแฟนคลับเข้าไปใช่ไหมเพราะว่าคนเยอะด้วยเรื่องโรคระบาดด้วยแต่ว่า พอสถานการณ์อะไรหลายอย่างเริ่มดีขึ้น แล้วก็เริ่มมีมาตรการที่แบบรองรับได้ก็ เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้แบบ ไปอยู่ในนั้นไปอยู่ในการถ่ายทำรายการอย่างที่เคยเป็นมาก่อนก็เลยครั้งนี้เลยรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็นี่ขนาดไม่ได้ไปเองยังรู้สึกตื่นเต้นแทนเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ต้องน่ารักแล้วก็สนุกสนานมากๆแน่ๆเพราะทำไมเวลาพี่มิวเขาอยู่กับแฟนคลับอ่ะเขาจะมี energy ที่สดใสมากขึ้นไปอีกแบบ100เลเวลเลย แล้วก็การเล่าเรื่องก็ยิ่งสนุกมากขึ้น <laughs> เพราะว่าทำไมคุณเขาเป็นคนขี้เมาอยู่แล้ว พอยิ่งมีแฟนคลับมารับส่งแบบ ยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่นะจ๊ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้าไปดูรายการปากต่อปากกันเลยจ้า ไปเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับซานีนะคะ ในรายการปากต่อปากค่ะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ รายการที่จะชวนเหล่าซุปตาร์เนี่ย มาโชว์ลีลาการใช้ปากค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห แฟนคลับเขาเยอะมาก ๆ เลย ข้างในนี้นะคะแฟนคลับหนาแน่นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยดีกว่า เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้คือ MewSuppasit
เย้
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าทั้งหมดนี้นะคะแฟนคลับที่เขามายืนรอเนี่ยเพราะว่าเรามีการโพสต์ไปเราจะสัมภาษณ์มิวสัมภาษณ์น้องมิวแล้วก็อยากให้แฟนคลับเนี่ยเขาได้มาเจอกันได้มาร่วมกิจกรรมกันแต่มีข้อแม้ว่าเขาจะต้องโชว์ว่าเขาฉีดวัคซีนมาหรือยังแล้วก็มีการตรวจ ATK ทุกอย่างเรียบร้อยตามมาตรการและทุกคนต้องใส่แมสนะคะเอาล่ะเราเข้ามาเจอกันดีกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศที่คล้าย AF ที่สุดแต่ว่าแฟนคลับพี่สนินอนคุยกับลาบมะม่วงแล้วนะคะตอนนี้
เป็นจิตรกรแน่ๆ
แต่ของน้องมิวยังแข็งแรงกันอยู่ดีมากนะคะ รักมิวไหมคะ เอาล่ะคือพี่สนิมีคำถามถ้าเกิดว่าใครรู้ ยกมือขึ้นแบบเร็วๆนะคำถามคือฟังกันให้ดีนะคะคำถามนะคะหน้า IG ของน้องมิว มีอีโมจิอะไรบ้างคะ หนังสดไหนไหน
แล้วจริงจังมาก
ชื่ออะไรคะลูก น้องเนยน้องเนยหน้า IG ของพี่ Mew Suppasit มีอีโมจิอะไรบ้าง
มีดาว มีดวงจันทร์ มีพระอาทิตย์ มีโลก
ถูกไหมถูกป่ะ เนย ค่ะ คำถามเนี้ยพี่ถามแล้วมีรางวัลด้วยนะ ค่ะ รางวัลคือ
เสียงปรบมือ
น้ำที่น้องมิวจะทำให้ค่ะรอเลยค่ะ
โอ้
ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับน้องมิวอยู่ข้างในค่ะไปค่ะไป
น่ารักจังเลย
คืออย่างนี้ข้างนอกครับมิวครับโอ้ยยังไม่สวัสดีเลยสวัสดีครับ
ครับ
คือวงการบันเทิงอะเนอะที่จริงไหว้กันมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เมื่อกี้พี่นี้ถามแฟนคลับมิวว่าหน้า
ครับ
IG มิวมีอีโมจิอะไรบ้างแล้วก็มีคนนึงตอบถูกของรางวัลก็คือให้มิวทำน้ำให้เขาหนึ่งแก้ว
อืม หนึ่งแก้วเหรอครับ
หนึ่งแก้ววันนี้จะได้ผู้ชายขายน้ำอยากกินน้ำมิวเหมือนกันนะคะ
โอ้ย
เฮ้ยเขาดูตั้งใจนะแล้วสีสันเสื้อผ้าเขาก็คือใช่ ใส่เยอะๆเลยครับน้ำแข็งที่นี่เย็น
ชมพูฟ้าเนาะ
แฟนคลับอะจริงๆเยอะกว่านี้ตอนที่เราโพสต์ไปวันไหนอะ
เค้กน้องกัฟอะ
แฟนคลับพี่นี้คุยกันลากมะม่วงไปหมดแล้วนะ อุ้ยน่ารักเธอสีดูแบบพาสเทล แฟนคลับเขาถ่ายอยู่บางมึงบางแฟนคลับเขา โอเคเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
สตรอเบอรี่มิ้นท์
เออสตรอเบอรี่มิ้นท์ by มิว
นั่นคือมิ้นท์เหรอ
บายมิวครับ
โอเค เดี๋ยวพี่เนี่ยออกไปให้ครับน้ำจากมิวอ่ะ
เป็นมิ้นท์ที่
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
จางมาก
เดี๋ยวให้มิวนั่งด้าน
ผม
พระเจ้า
นู้นเลยเดี๋ยวพี่เนี่ยเอาออกไปเสิร์ฟให้
ได้ครับ
ไหนคนไหนคนโชคดีคะ อุ๊ยแต่ก่อนจะได้มันยากไปเต้นสักหนึ่งดอกค่ะไปค่ะ งั้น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  เขาเลยบอกว่าแฟนคลับทำได้ทุกอย่างที่นี่ด้วยนะคะ อ่ะมานั่งพูดคุยกันบ้างดีกว่าเพราะว่าที่จริงต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเขาก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วนะเมื่อกี้แค่เขาได้เห็นก็ปลื้มใจแล้วแต่จริงๆต้องบอกงี้ก่อนที่จะเข้าวงการพี่นี่ขอย้อนไปหน่อยมิ
ฉันชอบหน้าหมามากอะน่ารักอะ
อืมครับ
วเป็นคนขี้อาย
ขี้อายมากๆเลยครับเวลาถ้าไป present หน้าห้องอะพี่นี่ ผมมือสั่นแบบไม่กล้าแบบ
กึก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 อย่างนี้เหรอ
ไม่กล้าแบบสู้หน้าเพื่อนไม่กล้าสู้หน้าอาจารย์อะไรอะเราต้องขออาจารย์ว่าอาจารย์แบบผมขอแบบไม่ถือไมโครโฟนได้ไหม
อย่างนั้น
ขอพูดแบบสดๆเลยอะ
แล้วถ้าเราขี้อายขนาดนั้นแล้วมาเข้าวงการได้ยังไงอ่ะ
ตอนประมาณช่วงมปลายแล้วครับประมาณว่าไปเรียนพิเศษที่สยามนะปกติเมื่อก่อนเลยแล้วพี่โมเดลลิ่งก็มาเจอ
อันนี้เด็กสยาม
น้องน้องน้องหน้าตาดีมากเลยอะพี่อยากชวนน้องไป cast โฆษณามากเลยอาเซ็นสัญญากับพี่หน่อย
มิจฉาชีพหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
น่ากลัวอยู่นะ
พี่จะหยิบสัญญาไปทุกๆงานไม่ได้นะคะ
จริงพี่ก็มีกระเป๋าอยู่แล้วก็หยิบสัญญา
เอามาให้เราดูว่าเขามีจริงเขากลัวว่าเราจะคิดว่าเขามาหลอกปะ
เอาให้ดู แต่ยิ่งเขาทำไงยิ่งคิดว่าหลอก
ไม่แล้ววินาทีนั้นอะมิวเซ็นไหม
ไม่เซ็นใครมันจะไปเซ็นปรึกษามาม้าก่อนว่าจะยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็บอกเนี่ยก็ขอ
แล้วทำไงอะแล้วแบบ
contact ไว้หน่อยละกัน
พอให้เบอร์ไปเสร็จปุ๊บจากวันนั้นได้ cast ไหม
ได้ cast ก็เหมือนงานแรกจะเป็น cast โฆษณาประมาณแบบซิมโทรศัพท์เมื่อก่อนซิมโทรศัพท์ครับผมแล้วก็ได้ด้วย
มิวเข้ามาทำงานในวงการนี้แล้วก็ถือว่าเข้าวงการแล้วแหละตอนนั้นอายุเท่าไหร่
17 18ประมาณนี้ครับ
ก็ยังขี้อายอยู่ปะ
ตอนนั้นก็จะแบบเก่งๆครับเขาจะชอบให้แบบถ่ายโปรไฟล์ใช่ไหมให้หันหน้าหัน 45 องศาหันข้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเดินแบบนึง
หันข้าง แข็งแข็งแข็ง
ยังไงก็ตามพี่เขา
แต่ก็ได้
น่ารักอยากเห็นตอนนั้นจังเลย
แล้วเขาให้เล่นอะไรก็เล่นตามไปก็ได้
อันนั้นถือว่าเป็นงานแรกที่ cast แต่มีงานหนึ่งที่พี่นี้ได้ยินมาคือ
เป็นงานแรก
cast ไปแล้วแต่ไม่ได้เพราะว่า
งานนี้แหละ ก็นั่งแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยประมาณแบบ 7-8 โมงอะไรเงี้ยเขาก็เรียกไปอยู่หน้าเซต แล้วก็เข้า blocking อ่ะผมเป็นเพื่อนพระเอกแล้วพระเอกนั่งอยู่นี่ก็นั่งปุ๊บน้องมันดูหัวได้เลย
ดูหัวเลย
หัวเลยกับเหมือนพระเอกเหมือนตัวเล็กกว่าเยอะอะไรเงี้ยครับผมแบบน้องกลับบ้านเลยได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้ค่าคิวเพราะว่าน้องสูงไปหน่อย
กับพระเอก อ่ะแล้วพองานนั้นไม่ได้ปุ๊บแล้วเราเลิกไปเลยไหมคือไม่ไป cast อีกเลยหรือว่า
ก็ยังไม่เลิกครับหลังจากนั้นก็เหมือนพอเขาเรียกไป cast ก็เริ่มไป cast เพิ่มมากขึ้น
เข้าวงการได้หรือไม่ได้ที่เขาบอกว่าต้องโทรถามมาม้าก่อนเนี่ยคือเกิดจากว่าที่บ้านเนี่ยอยากให้เรียน
ใช่ที่บ้านอยากให้เรียนมากๆป๊าป๊าเนี่ยจะเป็นฝั่งจีนเลย
จีนเลย
ฝั่งจีนนะจีนจ๋าเลยอาม่าบอกเลยว่าเนี่ยเข้ามหาลัยนะให้เลือกแค่2คณะแค่วิศวะกับหมอ
มีทางเลือกให้แค่นี้
ให้แค่นี้ไปเลือกมา
ใส่สาวผมจะเศร้าเลย
เราก็รู้สึกว่าพอ cast โฆษณาก็รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าลองไปทางนิเทศดีไหม ถ้านิเทศไม่ได้ลองแบบอถาปัตย์ก็ได้ก็ชอบวาดรูปผมก็ชอบวาดรูปครับอถาปัตย์ก็ได้เขาบอกไม่ให้ให้แค่2อันเลยวิศวะกับหมอ ก็ด้วยความที่แบบเราก็ว่านอนสอนง่ายนิดนึง <laughs> ก็เลยแบบ
เชื่อฟัง
เชื่อฟังก็บอกเขาว่าถ้าขอแค่โฆษณาต่อละกันทำงานวงการบันเทิงด้วยอะไรเงี้ยถ้ามันมีโอกาสอะไรก็อยากลองไปทำดู
แต่ก็จะเรียนในคณะที่เขาให้มานี่แหละ
แต่จะเรียนให้ใช่ครับ
คืออย่างนี้ลุคเขาอะตั้งแต่เด็กอะต้องบอกว่าลุคเราเป็นคนเกเร
คนชอบคิดว่าเหมือนแบบหน้าตาดูแบบไม่ค่อยรับแขก
ลองทำหน้านิ่งๆดิ ก็ไม่รับแขกจริง แต่หน้าพี่เนี่ยหน้าเหมือนรับแขกตลอดเลย
ยังไง
ลูกค้าเดินเวียน เวียนเดินเดี๋ยวก็เดินเวียนเดี๋ยวก็เดินเวียนแต่เนี้ยคือ
อ๋อซื้อเสื้อผ้า
หน้าไม่รับแขกถึงขั้นที่ว่าคุณครู สบประมาท
ใช่ครับกูด่าเลยตอนอยู่วิศวะเนี่ยแหละครับผมคือเหมือนตอนนั้นก็มันจะมีแบบเทรนด์ช่วงหนึ่งที่ชอบถ่ายข้างอะเราก็เลยถ่ายข้าง
เรื่องนี้อีกแล้ว
ถ่ายข้างแล้วก็มีผมด้านเดียวอย่างนี้
เราเฟี้ยวอ่ะ
แล้วก็ไว้รักใส่แล้วก็ใส่ต้มหูแบบเจาะเนี่ยสองข้างเงี้ยข้างหนึ่งตอนนี้อีกข้างหนึ่งแล้วก็ต้มหูไม่เหมือนกันเลยสักอันหนึ่งอะไรเงี้ย8 โมงเช้าแล้วไปนั่งเรียนอ่ะมันก็แบบนั่งแบบง่วงๆก็ต้องจดตามอาจารย์ แล้วจากนั้นก็สอนไปเรื่อยๆอยู่ก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยครูอ่ะ เป็นคนที่ดูคนออก เนี่ยในใจดูคนออกอะไรวะ
inner
อาจารย์เป็นหนึ่งหรือเปล่านะเนี่ยดูคนออกแล้วไง
ครูดูคนออกว่าใครอ่ะที่เรียนครูรอดไม่รอดมึงอ่ะหน้าตาแบบนี้เรียนไม่รอดหรอกหน้าตาแบบนี้เรียนไม่รอดหรอก
เออ
อาจารย์พูดคำนี้เหรอ
พูดแล้วผมก็นั่งจดอยู่เขาหมายถึงใครวะอาชี้กูนี่หว่า
inner มาตลอด
ชี้มาที่ผม
ซึ่งเราก็นั่งจดปกติ
เอ้ยจดปกติเลยแต่มันง่วงไงมันคงหน้าตาดูไม่ค่อยรับแขกอะไรมั้ง
แล้วก็ด้วยความทรงผม
แต่ด้วยความทรงผมลุคอะไรพวกนี้ทุกคนก็เริ่มหันมามองแล้วว่าทำไมอาจารย์ด่า
ว่าอาจารย์ด่าใครวะอะไรอย่างงี้
ด่าพอด่าปุ๊บเหมือนเพื่อนๆก็ปกป้องแหละโหอาจารย์รู้ไหมว่าคนที่อาจารย์ด่าเขาสอบได้ top อาจารย์คะแนนวิชาอาจารย์นะ
ว้า
เพื่
หวายหวาย
อนน่ารักเพื่อนน่ารักไม่ต้องพูดเอง
ตั้งก็บอกว่าหนึ่งเขาเป็นคนเรียนเก่งเป็นคนเรียนดีแต่อาจจะดูแบบลุคแบบแบดๆหน่อยมันก็เป็นเรื่องปกติของเด็กวัยรุ่นแต่จริงๆพี่นี่ต้องถามอย่างนี้
หวายอาจารย์หวาย มันเป็นสไตล์
เข้าวงการมาเนี่ยความฝันของมิวแท้จริงเลยอยากเป็นอะไร
ตอนแรก
ชอบใส่ซาว
เข้ามาอยากเป็นนักร้องครับแต่ว่าพอเราได้ไปจับเรื่องงานแสดงก่อนแล้วมันก็ชอบเหมือนกันก็เลยทำงานแสดงมาก่อน
แต่จริงๆแล้วอะมิวทำไม่หยุดเลยนะพี่นี่ยังเคยคุยกับมิวว่ามิวออกเพลงอะหนึ่งเพลงต่ออาทิตย์หรือเปล่า
ใช่ใช่
คือมันเยอะมากอะแปลว่าเราชอบมากๆจนมีสตูดิโอเป็นของตัวเอง
ครับ ใช่ใช่ครับ
สตูดิโอชื่อว่า
ชื่อก็ชื่อตามผมเลยเป็น Mew Suppasit Studio ครับผม
แล้วมีศิลปินอื่นไหมในอนาคตจะมีไหม
ในอนาคตก็คิดว่าอยากมีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ดูแลตัวเองก่อน
เพราะว่าเพลงเยอะมากมีเพลงมีอะไรบ้างอะโปรโมทเต็มที่เลยลูก
ใช่ ตอนช่วงปีที่แล้วครับผมก็ปล่อยอัลบั้มเต็มไปแล้วชื่อว่า365ซึ่งตอนนั้นก็มี5เพลงที่ติดบิลบอร์ดเลย
ครับผม เพลงอะติดบิลบอร์ดทำเป็นอัลบั้มเลยถ้าสมมติว่าให้เลือกหนึ่งเพลงที่มิวรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มีความหมายกับเราที่สุด
ถ้ามีความหมายสุดน่าจะเป็นเพลงแรกที่ปล่อยมาตอนนั้นคือเหมือน
Listen of you
process ในการคิดเพลงแรกมันนานมากเลยพี่นี้เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกด้วยมันควรจะเป็นเพลงแนวไหนเพลงต้องหมายถึงใครอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นช่วงโควิดอะครับรู้สึกว่าอยากได้เพลงหนึ่งที่มันฟังแล้วแบบอบอุ่นหัวใจก็คิดว่าคงเข้าถึงคนได้เยอะเพลงรักตอนนั้นคือคนแต่งเป็นพี่เอกพี่เอกก็เลยให้โจทย์มา ให้กระดาษมาแล้วลองเขียนจดหมายรักแล้วพอเราเขียนไปมันนึกถึงแบบภาพแฟนๆที่เขาคอยดูแลเราคอย support เราคอยให้ความรักเราอะไรเงี้ย
ก็ลืมมองไป
มันก็ ไอเพลงแรกเรารู้สึกว่าก็ตอบโจทย์เลยพี่เอกผมอยากทำเพลงบอกรักถึงแฟนคลับเลยเป็นซิงเกิลแรกที่แบบทุกคนคอยสนับสนุนเราเราอยากจะมีเพลงรักเพลงหนึ่งที่เป็นเครื่องหมายตอบแทนว่าระหว่างเรากับเขาอะที่คอย give and give ให้กันอะไรเงี้ยก็เลยได้เพลงชื่อ Season of You มา
ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก
โอ้ยคิดถึงเลยอ่ะ
จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ น่ารักมากเลย
ได้ยินเหรอ
ได้ยินด้วยเหรอ
หูพี่นี่ไม่ดีถ้าอยู่ข้างนอกไม่ได้ยิน ก็คืออันนี้เป็นเพลงที่เหมือนแบบเราตั้งใจเลยเป็นเพลงแรกหลังจากนั้นมิวทำมาเรื่อยๆเลย
ใช่ทำมาเรื่อยๆครับ
ด้อมของมิวชื่ออะไร
ชื่อมิลเลียนครับ
มิวเลียนทำไมถึงมิวเลียน
ตอนที่ผมตั้งชื่อด้อมอ่ะเหมือนคน follow ผมมาใน IG ประมาณแบบหลักแสนแบบแสนสองแสนอะไรประมาณนี้เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เขามียอด follow แบบเป็นล้านอะไรมันเท่มากๆเลยอะ
อ๋อมันมาจาก million เหรอ
วันหนึ่ง ใช่มัน million ครับ
โอ้ยน่ารัก
วันหนึ่งเราอยากมีคนติดตามเป็นล้านบ้างจังอะไรเงี้ย
วันนี้มันเกินแล้วลูก วันนี้เป็น10 ล้านเป็น100 ล้านแล้วลูกเพราะมาเฟีย
เฮ้ย
เสี่ยวเนาะ
เฮ้ยแต่เท่เท่ไม่เห็นเสี่ยวเลย
อ่ะด้อมพี่นี้อ่ะคือมันเกิดจากว่าเราอ่ะเป็นแบบลุคแบบ bad bad ไฮไฟอุ้ยไฮไฟ
เก่ามาก
ค่ะ
โอ้โห
แล้วไฮไฟแต่ก่อนอะตั้งว่าเลดี้มาเฟียงั้นก็เป็นบ้านมาเฟียละกันแต่ต้องบอกงี้แฟนคลับเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะในประเทศไทยด้วยนะมีที่ไหนอีก
อ่ะแสดงว่าเราก็รู้จักใช่ไหม
โหต้องบอกว่าทั่วโลกเลยครับ
ทั่วโลกใช่ไหม
ทั่วโลกทั่วโลกเลยครับผม
แล้วทั่วโลกเนี่ยขอโทษนะในวันเกิดอะ ข่าวออกไปแล้วแหละพี่นี้ก็เคยคุยกับมิวแล้วแหละของขวัญมาเยอะมากลูก
เยอะมากครับ
เยอะจนว่าหนูต้องไปทำโกดังเพื่อที่จะเก็บต้องไปทำใหม่เลย
ใช่ ใช่เป็นแบบก็เป็นโกดังสองชั้นเลย
แต่เปย์หนักถึงขั้นว่าพี่นี้พูดจำนวนเงิน10 ล้านก็ไม่ผิดถูกไหม
ใช่ครับพวกของหรือว่าพวก
รวมทั้งหมดเนาะ
รวมทั้งหมดอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่าถ้ารวมโปรเจกต์ด้วยน่าจะเกิน20
รวมทั้งหมด
ล้าน สำหรับวันเกิดวันเดียวนะครับ
โปรเจกต์ที่คือหมายถึงว่าเขาจัดทำให้เพื่อเราแบบว่าไปเช่าสถานที่นู่นนี่อะไรอย่างนี้20
ใช่
ล้าน จะมีใครให้เราขนาดนี้ไหมถ้าเขาให้30 ล้านให้อภัยอีกกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ใน20 ล้านนั้นอะ
คอแห้งเลย
คอแห้งเลยกู
ชาเขียวอร่อยดีครับชาเขียวอร่อยดี
ดูดเข้าไปเลยลูก
ชาเขียวอร่อยดีครับ
ของชิ้นที่แบบมิวเองก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหขนาดนี้มีอะไรบ้าง
ไม่ได้ แม่ไม่ปลื้ม
มีทองมีทอง40 บาทครับมีเพชรด้วยครับมี pink diamond เพชร
Pink Diamond
ชมพูก็ราคา
ราคาประมาณ
ล้านเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันเหมือนล้านนี้
สุดอะตอนนี้โกดังเก็บอยู่ที่ไหนนะ
แล้วก็
เดี๋ยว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 
มี Pink Diamond มีทอง40 บาทมีอะไรอีกลูก
ครับมีแบบมีพวกต้นไม้เงินช่อดอกไม้เงินอะไรเงี้ยมีอันนึงเป็นเขาทำเป็นรูปเค้กแต่ว่าเป็นเงินหมดเลยนะครับ31ชั้นทั้งหมดประมาณ800,000
ไม่ได้ลำบากตอนนับลำบากตอนแกะค่ะ ต้องไปดึงทีละอันทีละอัน
ปัจจุบันตอนถ่ายเนี่ยผ่านมาวันเกิดประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วยังแกะไม่เสร็จเลย
ก็คือเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้จากแฟนคลับมันยิ่งใหญ่มหาศาลสำหรับคนคนหนึ่งนะที่จะได้รับ
อยากได้คนช่วยไหมคะ
ใช่
ความรักขนาดนี้ถ้ามันเทียบเป็นความรักอ่ะมันเหลือล้นแล้วแหละไม่ว่ามิวจะเจอกับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ดราม่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนคนนี้อยู่ข้างมิวตลอด
อืม
คนนั้นคือ
มามา
เอาจริงก็มีหลายคนแหละแต่ว่าคนนี้เขาก็จะมีแบบมีความพิเศษเฉพาะของเขาแล้วกันคือมามาครับผม
มามาทำอะไรบ้าง
มามาอยู่กระทรวงเวทมนต์
แหม่จะซึ้งอยู่แล้วเมื่อกี้
ไปวัดไปนู่นไปนี่แบบคอยทำบุญให้อะไรก็เป็นความเชื่อของเขาแหละเหมือนทำแล้วเหมือนลูกจะไปในทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเขา happy ก็ยินดี
คำถามหนึ่งที่พี่อยากรู้วันนี้คุณเข้ามาแล้วคุณประสบความสำเร็จขนาดนี้ที่บ้านว่ายังไง
ตอนนี้ก็เรียนป.เอกอยู่ครับแต่ก็เหมือนก็เรียนให้ที่
อ๋อเรียนในสายเดียวกันหมดเลย
ใช่เรียนให้ที่บ้านนี่แหละเพราะที่บ้านเขาอยากให้เรียนอะไรเงี้ยครับก็ไม่ความจริงไม่ได้อยากเรียนเองหรอกขี้เกียจเหมือนกัน
อืมเข้าใจ
<laughs> พอทิศทางมันดีคือเขาค่อนข้างชิลแล้วแบบก็แล้วแต่เลยแบบให้ทำงานในวงการไปก่อนเพราะว่าโปรเจกต์เราก็เยอะมากๆเลยตอนนี้
อืม อืม อ่ะมาพูดถึงโปรเจกต์บ้างคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของซีรีส์มั่งดีกว่าเพราะว่าไม่ได้มีแค่เรื่องของเพลงอย่างเดียวนะต้องบอกว่าคนคนนี้เขาความสามารถเยอะมากตอนนี้เป็นผู้จัดแล้วตอนนี้มีซีรีส์อะไรบ้างมิวเล่าไปเลยค่ะ
ครับก็มีซีรีส์ที่เป็นผู้จัดเองครับผมชื่อ
ครับ
The Ocean Eyes ครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับสัตวแพทย์ทางทะเล
อืม
ช่วงโควิดที่ผ่านมารู้สึกว่าเราทุกคนเนี่ยแหละถึงขาดการ connect ซึ่งกันและกัน
อืม
เราเลยอยากทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่สามารถดึงคนกลับมา connect กันได้ทั้งตัว คนด้วยกันเองทั้งคนกับสัตว์ต่างๆสิ่งมีชีวิตต่างๆและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าอาชีพที่มันสามารถเอามาเล่นได้ก็ที่น่าสนใจก็มีแบบสัตวแพทย์ที่รักษาพวกสัตว์ทางทะเลอะไรเงี้ยครับผมได้คนเขียนบทชื่อเฮนรี่กิลลอยครับผมเป็นคนที่เขียน
อืม ค่ะ อืม อืม
Star Wars
อืม
ก็ทำแอนิเมชันของ Marvel หลายเรื่องของ DC ฝั่ง DC ก็ทำเหมือนกันก็ได้เขาเนี่ยมาช่วยเขาเรียกว่าวางทรีทเมนต์ให้วางโครงเรื่องทั้งหมดให้
โอ้โห แล้วทีมงานทั้งหมดอ่ะขอโทษนะพี่นี้ก็มีโอกาสได้รับเกียรตินะคะให้ทำอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะ
ใช่ที่นี้
ทีมงานที่เราไปเจอเป็นทีมงานต่างประเทศหมดเลยมิววางแผนไว้ว่าน่าจะได้ดูกันประมาณเมื่อไหร่
คิดว่าน่าจะได้ดูช่วงปลายปีนี้ครับเพราะว่า
ปลายปีนี้
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะเริ่มถ่ายเร็วๆนี้แล้ว
แล้วก็ยังไม่พอนะซิทคอมก็มีซิทคอมตอนนี้ก็คือ
ปลายปีเลยเหรอ
โรงงานบรรจุรักครับ
ซึ่งก็ไปติดตามดูได้อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องคือต้องบอกงี้นะว่าวันนี้คุยกับมิวแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราเห็นหนึ่งนะศักยภาพของเด็กคนหนึ่งที่โอกาสอะที่มันมาถึงอะแล้วเขาคว้าเอาไว้แล้วเขาคว้าไว้แล้วเขาทำได้ดีที่สุดวันนี้ถึงมี
ไฟสวยไฟสวยน้องนนท์
MewSuppasit วันนี้ขอบคุณมิวมากๆนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับผม
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสนุกไหมรายการสนุกมากๆเลยดีใจที่เป็นพี่ซานิในวันนี้นะเพราะว่าเขามีความแบบความ connect กันอยู่แล้วอะทั้งสองคนใช่ไหมแล้วเวลาพูดคุยเวลาเมาส์กันเนี่ยมันก็จะสนุกแล้วก็น่ารักแบบนี้แหละทุกคนนะแล้วก็ในตอนสุดท้ายเมื่อกี้ที่พี่ซานิพูดทิ้งท้ายไว้ว่า พี่มิวเขาเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วนะเวลาแบบมีโอกาสเข้ามาแล้วเขาก็คว้ามันไว้แล้วเขาก็ทำมันให้ได้ดีเลยแล้วก็กลายเป็นพี่มิวที่แบบประสบความสำเร็จในวันนี้ก็แบบ ดีใจแล้วก็ชื่นชมเอาจริงๆนะเราอ่ะเคยพูดไปแล้วแบบ หลายครั้งแต่ว่าก็น่าจะเป็น น่าจะนานอยู่นะเพราะว่าแรกน่าจะเป็นแรกๆหรือเปล่าที่เราพูดไว้ว่า พี่มิวนะเขาเป็นคนที่แบบเขาเรียกเขาจะมีประโยคแบบอะไรวะรูปสวยรวยทรัพย์ประมาณนี้ใช่ไหมเขาเป็นคนที่มีความพร้อมทั้ง หน้าตาฐานะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเขามีพร้อมในสิ่งนี้แต่ว่าถ้าเกิดเขามีสองสิ่งนี้แล้วแต่เขาไม่แบบเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองไม่มีการพัฒนาตัวเองหรือว่าเพิ่มคุณค่าในความสามารถด้านต่างๆให้กับตัวเองเนี่ย เขาก็จะไม่มีวันนี้อ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหม ถ้าพี่มิวหล่อพี่มิวมีความพร้อม ด้านการเงิน แต่พี่มิว เลือกที่จะ ไม่ฝึกนู่นไม่ฝึกนี่ไม่ทำนู่นทำนี่พี่มิวก็เป็น คนหล่อหนึ่งคนที่บ้านรวยใช่ไหมอันนี้พูดกันแบบง่ายๆเลยทุกคนแล้วก็แบบก็จะไม่มีพี่มิวในทุกวันนี้แต่ พี่ MewSuppasit ในวันนี้คือ MewSuppasit ที่หล่อที่รวยที่เรียนเก่งที่กีฬาเด่นที่มีความสามารถร้องเพลงได้เล่นดนตรีได้ ต่างๆแล้วเขาก็ฝึก skill นั้นมาเรื่อยๆแล้วก็แตกแขนงไปอีกหลากหลาย skill เพิ่มมามีแต่งเพลงบ้างอะไรบ้าง เพิ่มการแสดงขึ้นมาพัฒนาในทุกๆด้านแล้วก็แบบ ความสามารถเขาแบบควบแน่นขึ้นเรื่อยๆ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 แล้วระหว่างทาง10กว่าปีที่ผ่านมาเขาก็เริ่มสะสม ตั้งแต่เวล1เวล2เวล2อาจจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้างอ่ะ ต่อขึ้นมาใหม่เป็นเวล3เวล4เวล5ปุ๊บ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 สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆสะสมความสามารถสะสม ศักยภาพขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบสมมุติว่าพี่มิวเวล100ตอนนี้ใช่ไหมแล้วแบบ เจอ airdrop หล่นลงมาเป็น airdrop ที่เป็นโอกาสในการทำงานที่ดีมากๆแล้วก็มาเจอกับพี่มิวในเวลที่สูงแล้วแล้วก็ศักยภาพพร้อมที่จะรับกับโอกาสนี้แล้วมันแบบ มันรุ้งอ่ะ <laughs> มันไม่ต้องอะไรเลยมันเป็นเวลาที่เหมาะสมเหมาะเจาะมากๆถ้าเกิดว่าระหว่างทางเวล1ถึงเวล99พี่มิวแบบปล่อยผ่านพี่มิวไม่ทำอะไรเลยแล้วมาเจอ airdrop ที่มันแบบดีขนาดนี้แต่พี่มิวดันไม่มีความพร้อมอ่ะมันก็ไม่เกิดอะไรใช่ไหมนั่นแหละก็ต้องขอบคุณพี่มิวแล้วก็ขอบคุณไปถึงทางครอบครัวทางบ้านด้วยที่แบบ เปิดใจแล้วก็ยอมรับให้สนับสนุนพี่มิวในด้านนี้ด้วยแต่ว่า เราชื่นชมพี่มิวอยู่เรื่อยๆเลยในเฉพาะเรื่องการเรียนเรา ถ้าเป็นเราให้โดนเลือกระหว่างสองอย่างเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนหัวดี <laughs> เป็นเราอ่ะเราจะต่อต้าน แต่นี่แบบชื่นชมพี่มิวมากๆเลยที่เขาแบบ ทำในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากเรียนอ่ะเขาอยากไปเรียนนิเทศอยากไปสถาปัตย์แต่ว่า เขา เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเด็กไม่ใช่เด็กหัวดื้ออ่ะก็คือเขาว่ายังไงก็ว่าตามนั้นแต่เขาก็จะมีแบบ ข้อเสริมนิดหน่อยว่าผมยอมเรียนวิศวะให้นะแต่ว่าขอผมไปแคสงานด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ทำหน้าที่ที่เขาต้องทำอ่ะได้ดีและในขณะเดียวกัน เรียนวิศวะไปด้วย แต่เขาก็ทำในสิ่งที่เขาชอบไปด้วยนั่นคือการ cast งานต่างๆ ในสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็พอวันเนี้ย เราไม่รู้ว่าพี่มิวอะทำได้ยังไง เรารู้สึกนับถือพี่มิวมาโดยตลอดว่าเขาทำในสิ่งนี้ได้ยังไง แล้วแบบทำได้ดีด้วย แล้วก็ เป็นการก้าวเดินที่มีคุณภาพมากๆมากๆเลยอะ ปรบมือจริงๆ มันไม่ใช่มีแค่ พรสวรรค์ แต่เขามีพรแสวงด้วยนะ แล้วก็มีความ มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ ที่จะทำอะไร พี่มิวเขาดี ตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้ตัวเองเร็ว รู้ว่าตัวเองชอบอันนี้ เขาก็แบบเอ้ย อันนี้เลย รู้ว่าตัวเองอยากทำนี้ทำเลย อันนี้คือแบบเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง สำหรับคนที่แบบ รู้ว่าตัวเองรู้เร็วว่าตัวเองชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมุ่งมั่นพัฒนาในด้านนั้น แต่ว่าในอีกทางนึงก็นะ เรียนให้ทางบ้านไปด้วยจนตอนนี้ป.เอกแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจกับคุณเขานะคะ ทั้งเรื่องการเรียน การทำงาน ซีรีส์ละครเพลงต่างๆ ทุกผลงานที่พี่มิวอยากทำ เราเชื่อว่าเราอะเชื่อใจพี่มิวในทุกๆเรื่องมากๆมากๆเลยอะว่า ทุกอย่างที่เขาตัดสินใจทำเขาผ่านกระบวนการคิด เพราะว่าพี่มิวเขาจะคิดเป็นแบบคิดเป็นโครงสร้างแบบแยกออกมาหนึ่งแล้วก็ตึ๊ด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 แยกออกไปแบบอะไรได้บ้างเขามองทุกอย่างเป็นภาพรวมแล้วเราก็เลยเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวพี่มิวมากๆว่า เวลาพี่มิวตัดสินใจทำอันนี้นะ คือเขาต้องผ่านกระบวนการคิดมาแบบ ยิ่งใหญ่อะในหัวเขาแล้วแบบ ผ่านมาแล้วแล้วเราก็เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเขาในสิ่งที่เขาตัดสินใจทำแล้วเราก็จะคอย support พี่มิวอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ไกลกับพี่มิวมากๆ แต่ว่าเราก็อยากจะส่ง ความรู้สึก ส่ง อะไรหลาย ๆ อย่างมาให้พี่มิว แล้วก็อยากจะบอกพี่มิวว่าพี่มิวเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วเราก็ชื่นชมในตัวเขามากๆ ทั้งเรื่องการเรียน การทำงาน การแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย เราชื่นชมมากๆจริงๆ อันนี้แบบพูดจากใจเลยนะทุกคน เก่งมากๆ เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็ ดีใจที่ได้รู้จักเขาในวันนี้นะจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รู้จักพี่มิวเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปล่องลอยอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็จะได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจดีๆ แบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็ดีใจที่ได้รู้จักกันกับพี่มิวแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกับทุกคนในวันนี้นะคะ ดีใจมากๆมากๆจริงๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ คอยอยู่ support พี่มิวแล้วก็ส่งความรักส่งกำลังใจมาให้คุณเขาในทุกๆวันเลยนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนต้องภูมิใจในตัวพี่มิวมากๆแน่ๆเลยนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณทางรายการปากต่อปากด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ซันนี่แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามดู react กันมายังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาอัพคลิปใหม่จะได้มานั่งดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย